ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง เรื่องรถ เรื่องเล็ก
เทคนิคการรับรถป้ายแดงนะครับ ก็เมื่อเราได้รับรถใหม่นะครับ วันที่เราไปรับรถนะครับ ก็ควรที่จะคุยกับทางพนักงานขายนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยทดสอบฟังก์ชันของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าอุปกรณ์ภายในรถนะครับ หรือภายนอกรถเนี่ยเราควรจะต้องตรวจให้ครบครับว่า อุปกรณ์เนี่ยใช้ได้อย่างปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะให้ทางพนักงานขายเนี่ยแนะนำเราในการอ่านคู่มือนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคู่มือรถยนต์เนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่ารถยนต์แต่ละคันเนี่ยอาจจะมีเทคนิค อาจจะมีข้อมูล หรืออาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยบางทีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมเคยใช้รถยี่ห้อนี้แล้ว พอมาใช้รุ่นใหม่ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกัน จริงๆแล้วอาจจะมีอาจจะมีข้อมูลในเชิงเทคนิค อาจจะมีคำแนะนำหรือมีวิธีการหรือเงื่อนไขในการใช้เนี่ยที่อาจจะแตกต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยในวันที่เราไปรับรถใหม่เนี่ยเราก็ควรที่จะสอบถามกับทางพนักงานขายนะครับ แล้วก็ลองเทสในเรื่องของฟังก์ชัน ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์เนี่ยให้ดี
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นธนาคารออมสินขอขอบคุณผู้ฝากเงินที่ให้ความไว้วางใจโดยเฉพาะสลากออมสินที่คุ้นเคยกันดี ครั้งนี้ผมขอเสนอสลากออมสินพิเศษห้าปีชุดใหม่ให้ผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าทุกครั้ง พร้อมได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ห้ารางวัลรวมยี่สิบห้าล้านบาททุกเดือน นอกจากนี้ลุ้นเพิ่มทองคำมูลค่า สองล้านสี่แสนบาท สิบเอ็ด รางวัลรวมกว่า ยี่สิบหก ล้านสลากออมสินพิเศษดอกเบี้ยสูงไม่กินทุนได้ลุ้นโชคตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเป็นเงินเป็นทองในวันนี้นะครับขอกลับไปที่ทางคณะกรรมการค่าจ้างฝ่ายลูกจ้างบ้างนะครับตกลงเนี่ยถ้าเกิดว่า แรงงานเองเนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับมีการพัฒนาทักษะฝีมือที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
ผลตอบแทนมันก็น่าจะเพิ่มมากสูงขึ้นด้วย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดค่าตั้งค่าจ้างขั้นต่ำจริงๆเนี่ยมันควรอยู่ที่ไหนกันแน่ฮะ
คือจริงๆแล้วค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นกรรมการฝ่ายลูกจ้างที่มีประสบการณ์มาเนี่ยกำหนดเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ทำไมฮะ
นะครับเนื่องจากรัฐบาลไม่สามารถควบคุมราคาสินค้าได้
อืม
นะครับมันจะเป็นเงาตามตัว
ครับ
นะครับพอรัฐบาลพอจะประกาศปรับค่าจ้างขั้นต่ำปุ๊บเนี่ย ราคาสินค้าจะไปแล้วเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อปีแล้วปรับเก้าบาทในในส่วนกลางปริมณฑล
ครับ อืม
นะครับราคาสินค้านั้นขึ้นไป อย่างละห้าบาทห้าบาทห้าบาทนะครับวันหนึ่งค่าใช้จ่ายของลูกจ้างเนี่ยเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับมันไม่พอนะครับ
เดี๋ยวนะราคาสินค้าเป็นเงา
ครับผมครับ
แล้วก็ค่าจ้างค่าต่ำเป็นตัว
ครับผม
เป็นเป็นตัวตามเงา
ครับผมตัวตามเงา
ไม่ใช่เงาตามตัวใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
คือพอบอกจะขึ้นปุ๊บไม่ว่าจะขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นจริง
อ่าฮะ ครับ
ราคาสินค้าขึ้นไปรอค้างอยู่แล้ว
ครับผม
และพอปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมามันก็ตาม
ตามครับผม
ตามราคาสินค้าที่ไปขึ้น
ครับ
รออยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมากำลังจะบอกว่าไม่เคยตามได้ทันสักที
ครับผมครับคือที่ผ่านมาเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยไม่ใช่
อืม
cover ทั้งหมดนะครับไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ปรับให้ลูกจ้างทั้งทั้งประเทศสิบกว่าล้านคนไม่ใช่นะครับ คนที่ได้รับอานิสงส์จากค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยอยู่ในระดับล่างท่านเองแรกเข้านะครับมีไม่ถึงล้านคนนะครับเจ็ดแปดแสนคน
อืม
คือพวกที่ไร้ฝีมือที่ที่ผมเรียนข้างต้นแล้วที่หิ้วกระเป๋ามาเข้ามาทำงาน
ครับ
แล้วก็พวก แรงงานนอกระบบนะครับต่างด้าวอะไรเงี้ยที่เข้ามานะครับแต่พวกที่เกินไปแล้วเกินจากสองร้อยสิบห้าบาทไปแล้วเนี่ย
อืม
ค่าจ้างขั้นต่ำไม่ได้กฎหมายไม่ได้บังคับนะครับ
อืม
นายจ้างจะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้
ไม่ได้บังคับ
ครับผมถ้า
เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เกินกว่าสองร้อยสิบห้าบาท
ครับ
ในช่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วเกินกว่าค่าจ้างขั้นต่ำไปแล้วเนี่ยนายจ้างก็ไม่จำเป็นต้องปรับ
ครับ ครับผม ไม่จำเป็น
ไม่ได้บังคับด้วยใช่ไหมฮะ
ครับกฎหมายไม่ได้บังคับครับผมแต่ทีนี้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันเกิดจากบริษัท เอส เอ็ม อี บริษัทเล็กๆนะครับลงปี๊บลงกระป๋องเนี่ยที่รอค่าจ้างขั้นต่ำมาตลอด
ครับ อืม
นะครับรอค่าจ้างขั้นต่ำมาตลอดแล้วค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ปรับเฉพาะบาทหนึ่งสองบาทสามบาทเต็มที่นะครับแต่มาช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจมันมันไปไกลเขาเรียกปรับแบบก้าวกระโดดที่เก้าบาทสิบบาทปุ๊บพวกนั้นเนี่ยพอปรับปุ๊บต้องปรับให้ลูกจ้างทั้งหมดเลยห้าร้อยคนทั้งโรงงาน
อืม ครับ ครับ
วันหนึ่งเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
อืม
นะครับถ้าบริษัทที่เขามีโครงสร้างเงินเดือนที่ดีแล้ว เขาจะไม่มีปัญหาเลย
ครับ
นะครับจะไม่มีปัญหาเลยถ้าบริษัทอย่างที่ผมเรียนว่าพอทำงานมาถึงหนึ่งปีปุ๊บมีการประเมินผลนะครับมีการปรับค่าแรงก็หนีค่าจ้างขั้นต่ำไปแล้ว
อืม ครับ อืม
นะครับที่เดือดร้อนคือเดือดร้อน บริษัทเล็กๆเท่านั้นเอง
ครับ
ครับผม
ครับแล้วบริษัทเล็กๆที่ว่านี่มีอยู่เยอะไหมฮะ
ก็มีอยู่ก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน
หรือหรือเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป
เป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปบางบางที่
เป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
ครับคือพวกพวกที่ค่าแรงเกินเนี่ย ก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยนะครับพ่อค้าประชาข้าราชการชาวไร่ชาวนา
ครับ อืม
นะครับก็ต้องซื้อสินค้าราคาแพงไปด้วยกับกับปัญหาของค่าจ้างขั้นต่ำครับ
เพราะฉะนั้นคุณชัยพรคิดว่าเวลาปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาแต่ละรอบเนี่ย
ครับ
แรงงานหรือคนงานที่ได้รับอานิสงส์จริงๆเนี่ย
ครับผม
มีแค่ไหนฮะ
ไม่ถึงล้านคนนะครับเปิดข้อมูลที่ผมศึกษามาก็ประมาณ เจ็ดแปดแสนคน
แรงงานในระบบตอนนี้มีเท่าไหร่ประมาณสิบล้าน
ครับ
เก้าล้านกว่าเกือบสิบล้านคน
เกือบสิบล้าน
ครับผม
ได้รับอานิสงส์จริงๆประมาณล้านเดียว
ครับประมาณล้านเดียวครับประมาณล้านเดียวเพราะพวกพวกผมนี่ค่าแรงเกินหมดแล้วเพราะขึ้นไปเนี่ยแต่ละปีก็พัฒนาฝีมือแรงงานขึ้นมาอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับถ้าถ้าฝีมือไม่ดีนายจ้างเขาไม่
อืม
ถ้าเกิดเขาก็ไล่ออกไปแล้วถ้าทำงานไม่ตามเป้าไม่ตามนั้นน่ะครับเขาไล่ออกไปแล้วเขาไม่จ้างไว้
ฮะ ครับ ประเด็นคุณชัยพรก็คือว่าเวลาขยับค่าจ้างขั้นต่ำครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
คนได้รับอานิสงส์จริงๆเนี่ยประมาณสักล้านคน
ครับผมครับผม
จากแรงงานที่อยู่ในบรรดาธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม
ครับผมครับ
ส่วนที่อยู่ในธุรกิจขนาดใหญ่มีโครงสร้างเงินเดือนที่ดีเนี่ย
ครับ
เขาเกินกว่าค่าจ้างขั้นต่ำไปนานแล้ว
เกินครับผมครับ
แต่กลุ่มที่ไม่ได้เพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย
ครับ
ไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ต้องรับอานิสงส์หรือต้องรับภาระยามที่ข้าวของมันปรับเพิ่มสูงขึ้น
ครับผมครับผม
ได้ก็ไม่ได้แต่ต้องรับภาระซื้อข้าวของแพงเหมือนกัน
ครับ รับภาระไปด้วย ครับ ครับ แล้วก็ย้อนกลับมาในในฐานะในด้านกฎหมายภาครัฐถ้าเกิดถ้าเราไม่ปรับหรือปรับเขาอยู่ไม่ได้ปุ๊บเนี่ย คือลูกจ้างคือกฎหมายแรงงานจะมีสองมีฉบับหนึ่งคือกฎ
ครับ
กฎหมายพรบแรงงานสองพันสิบแปด
อืม
นะครับลูกจ้างก็ต้องเข้าชื่อกันจัดตั้งสหภาพแรงงานยื่นข้อเรียกร้อง เพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างนะครับเพราะรอค่าจ้างขั้นต่ำตามกฎหมายคุ้มครองเนี่ยมันไม่พอ
ครับ อืม
ก็สร้างความปัญหาให้วุ่นวุ่นวายให้บ้านเมืองอีก
ครับ
นะครับมา ถ้าเกิดว่าเขาไม่พอถ้าเราปรับถ้าเขาพอเขาอยู่ได้ไอ้นั่นได้ก็โอเค
อืม ครับ
ทีนี้ปัญหาว่าในจ้างลูกจ้างอย่างที่ผมเรียนว่าผมเปรียบเสมือนคนเมาหันหลังพิงกัน
คนเมาหันหลังพิงกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมนึกภาพตาม
ครับใครล้มคนหนึ่งก็ต้องล้มล้มด้วยกัน
คนเมา ฮะ
ครับเพราะเป็นของคู่กัน
อืม
มันจะขาดกันไม่ได้ครับ
ครับ
เขาบอกว่าผัวกับเมียเลิกเลิกแยกทางกันเนี่ยยังอยู่ได้
อืม
แต่ในลูกจ้างกับนายจ้างแยกทางกันอยู่ไม่ได้
ใช่
นะครับพี่สมพงษ์มีเงินพันล้านเปิดบริษัททำคนเดียวได้ไหมไม่ได้ก็ต้องอาศัยพวกผมพวกผมไม่มีพี่สมพงษ์พวกผมก็อยู่ไม่ได้
ฮะ อ่า ครับ อืม
ทีนี้ทำยังไงให้มันไปกันได้ให้ธุรกิจเนี่ยมันเจริญไปได้
ครับ
ช่วยกันอันนั้นไป
อ่า
นะครับเพื่อแข่งขันกับต่างประเทศเขาได้เรื่องของเราเนี่ยอาเซียนเรายังกำลังทำ
ฮะ
เอฟ ที เอ อยู่
ครับ
การค้าเสรีถ้าค่าแรงเยอะนายจ้างเขาจะหนีหมด
อืม
นะครับนี่เราจะทำยังไงต้องแก้ปัญหาระยะยาวในอนาคต
ครับ ย้อนที่ท่านปลัดหน่อยเห็นด้วยไหมครับที่ทางฝ่ายลูกจ้างเขาบอกว่าระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างอ่ะความสัมพันธ์กันเนี่ยยิ่งกว่าสามีภรรยา แต่เหมือนคนเมาหันหลังชนกัน
ครับ
ขยับไปคนนึงไม่อยู่คนนึงเนี่ยล้มเซทั้งคู่เลย
ครับ
เห็นด้วยไหมฮะ
ครับอันนี้คงเป็นสัจธรรมของการทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมผมก็ คิดว่าหลักการตรงนี้เนี่ย ในคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยนะโดยเฉพาะกรรมการทั้งฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายนายจ้างเนี่ยเขาเขายอมรับในจุดนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พิจารณาเนี่ยครับผมก็ชื่นชมทุกฝ่ายนะครับฝ่ายลูกจ้างเวลาเวลา คือถ้าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยเขาจะบอกโอ้จะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปสนใจคนอื่น
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่งั้นฝ่ายลูกจ้างเขาก็ เวลาจะขึ้นเนี่ยเขาเขาเป็นห่วงนายจ้างอยู่ไหวไหมไปรอดไหมนะฮะฝ่ายนายจ้างเองก็ดีนะครับฝ่ายนายจ้างก็
อืม ครับ
อยากจะช่วยลูกจ้างนะฮะเขาก็จะมองมองในประเด็นว่าเอ้ยเราเราเตรียมข้อมูลมาตรงตรงเนี้ยนะไปเป็นข้อมูลที่ ยอมรับได้ไหมฝ่ายลูกจ้างจะจะจะรับตรงนี้ได้ขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นในการประชุมของคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ย
อืม
ก็จึงเป็นไปด้วยมิตรไมตรีนะครับ
ฮะ
ก็เพียงแต่ว่าเอาละเห็นใจกันแต่ว่าก็ต้อง
ท่านท่านปลัดไม่ต้องมานั่งปวดหัวใช่ไหม
เอาผมไม่ต้องไม่ต้องไปต้องมาไกล่เกลี่ยนะฮะเขาเขาก็จะช่วยกันดูกันเองอยู่แล้วนะฮะฝ่ายเพียงแต่ว่าเราเราเวลาเราพิจารณาเนี่ยเราก็ต้องใช้ข้อมูลที่ที่
ครับ อืม
เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับซึ่งผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากในปีนี้เนี่ย
ครับ
ทำไมก็ต้องย้อนมาทำไมเราถึงมีการขึ้นค่าจ้าง
ครับ
เยอะกว่าในอดีตที่ผ่านๆมาตอนต้นปีที่เราขึ้นไปตอนนั้นนะฮะเราก็ขึ้นไปเยอะเฉลี่ยเนี่ย หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่ง ในกรุงเทพนี่ขึ้นตั้งเก้าบาทซึ่งปกติเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณชัยพรบอกก็ขึ้นบาทสองบาทสามบาทใน
อืม ครับ กรุงเทพก็เป็นสองร้อยสิบห้าบาท
ในอดีตที่ผ่านมาสองร้อยสิบห้าบาทจากสองร้อยหกเป็นสองร้อยสิบห้าบาท
ครับ
ที่เราสามารถขึ้นได้ในปีนี้เป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีการใช้ข้อมูล นะแล้วก็มีการเปลี่ยนมุมมองอะไรอย่างนี้นะฮะผมผมต้องเรียนอย่างนี้
ครับ
การใช้ข้อมูลก็คือว่า มีการสำรวจนะจากทุกพื้นที่เลยครับ
เห็นบอกว่าบางจังหวัดเนี่ยอนุเสนอมาไม่ขึ้นแต่พอมาอนุวิชาการเห็นว่าขึ้น
ครับอันนี้เป็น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 มุมมองอันที่สองที่เราเปลี่ยนหลักการนิดหน่อยเพราะเป็นปีแรกที่ที่เปลี่ยนหลักการเพราะนั้นก็อาจจะมีปัญหา
คณะกรรมการกลางก็ขึ้น อ่า ครับ
ในการสื่อสาร ลงไปถึง ระดับแรกๆที่เขาเป็นคนทำ
อืมอืม
ข้อมูลขึ้นมานะครับแต่ที่ผมผมจะชี้แจงนี้
ครับ
คือเราเราใช้ข้อมูล ข้อมูลก็คือเรามีการสำรวจจากในพื้นที่ขึ้นมาว่า ค่าใช้จ่ายของ ตัวลูกจ้างแรงงานในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
มีอย่างไรบ้างพอที่จะอยู่ได้เนี่ยนะ เป็นเท่าไหร่ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะเราจะเก็บข้อมูลอย่างนี้ครับว่า ค่าใช้จ่ายที่จะทำให้แรงงานเนี่ยอยู่ได้นะฮะพอที่จะอยู่ได้เขามีจะสองตัวอันนึงเขาเรียกว่า ค่าครองชีพตาม อัตภาพ
ค่าครองชีพตามอัตภาพ
เอ่อที่จะอยู่แบบพอพออยู่พอกินนะผมพูดภาษาชาวบ้านพออยู่พอกิน
อืม
นะเขาจะสำรวจตรงนี้
ครับ
ค่าครองชีพที่พออยู่พอกิน
ครับ
กับค่าครองชีพตามคุณภาพ
อืม
นะฮะซึ่งจะต่างกันนิดหน่อยตามคุณภาพคือเขาก็จะสำรวจมาว่าเอาล่ะถ้าตามอัตภาพคือพออยู่กับพอกินนะ
ครับ
ทำงานเสร็จไม่ต้องไปไหนเข้าบ้านนอนเลย
ฮะ
นะฮะเช้าเช้าตื่นมาก็ไปทำงานเย็นกลับมาก็เข้าบ้านก็นอนเลย
ครับ ตามอัตภาพนี่ต้องวันละประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตามอัตภาพก็มีการสำรวจเอาผมยกตัวอย่างที่ผมจำตัวเลขได้ในกรุงเทพในกรุงเทพเนี่ยนะฮะตามอัตภาพนี้จะอยู่ที่
อ่าอ่าจะได้เห็นเห็นตัวเลขอ่า
สองร้อย สิบแปด
สองร้อยสิบแปดบาท
นะฮะ
อันนี้ตามอัตภาพ
ตามอัตภาพนะฮะ
กลับมาทำงานปุ๊บไม่ไปไหนเลย
ครับ ฮะฮะ
กลับบ้านนอนกลับบ้านนอนเช้าไปทำงาน
อ่ากลับบ้านนอนอย่างเดียวเลย
วันละสองร้อยสิบแปดบาท
ฮะฮะประมาณนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็ตามคุณภาพตามคุณภาพก็คือ จะต้องเอ่อมีเงินพอเหลือ
อืม
ที่จะไปทำบุญบ้างไปสันทนาการบ้าง
อ่า ครับ
นะฮะมีเวลา
ดูหนังบ้าง
ด้วย เราทำงานตามมาตรฐานอันนี้คือคือต้องทำงานในเวลามาตรฐานนะครับคือแปดชั่วโมง
ทำบุญบ้าง แปดชั่วโมง ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องมี ดังนั้นจึงมีเวลาเหลือ
ครับ
แล้วก็ต้องมีเงินเพียงพอที่จะไปทำบุญบ้างไปใช้จ่ายทางสันทนาการอะไรบ้างเนี่ยนะ
ตามเกณฑ์นี้ต้องวันละกี่บาท
ตามเกณฑ์นี้นะก็จะในกรุงเทพเนี่ยสูงกว่าอีกประมาณ สิบห้าบาท
บวกสิบห้าบาท
ใช่ครับนะเป็นสองร้อย
ก็เป็นก็เป็นสองร้อย
สองร้อยสามสิบกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับฮะฮะ
สามสิบสาม อ่าสองร้อยประมาณสองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบสาม
ครับครับตัวเลขก็จะเริ่มลำนิดหน่อยนะฮะ
ต่างกันสิบห้าบาท
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่า